เห็นหลายคนสงสัยแล้วก็คาดเดากันไปเยอะมากๆนะคะ เกี่ยวกับละครเรื่องสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้า3นั่นเอง ว่าบิ๊กเอ็มเนี่ยมารับบทแทนอ๋อมจริงหรือเปล่า เพราะว่าบิ๊กเอ็มเนี่ยรับบทเป็นเสือเข้มอ๋อมรับบทเป็นเสือเดชแล้วอยู่ดีๆบิ๊กเอ็มจะมาเป็นเสือเดชได้ยังไง อันนี้เราขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ ความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเขียนบทให้เสือเดชเนี่ยถูกทำร้ายจนวิญญาณออกจากร่าง หรือไม่ก็ร่างเก่าของเสือเดชเนี่ยอาจจะบาดเจ็บหนักจนไม่สามารถกลับมาหายดีเหมือนเดิมได้ เสือเดชก็เลยจำเป็นต้องหาร่างใหม่ โดยการไปเข้าสิงร่างของเสือเข้มหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นไปได้ เราว่าเหตุผลนี้แหละมีความเป็นไปได้สุดที่บิ๊กเอ็มจะมารับบทแทนอ๋อม ในบทของเสือเดชแล้วก็รับบทเสือเข้มไปด้วย ด้วยความที่ละครเรื่องนี้เป็นแนวแฟนตาซีเหนือธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เรื่องการสลับร่างเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะสลับร่างกัน แล้วพวกคุณล่ะ คิดเห็นยังไง คิดแบบเดียวกับเราไหม ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นและการคาดเดาของเราเท่านั้น เพราะว่าเห็นเบื้องหลังเนี่ยบิ๊กเอ็มรับบทเป็นทั้งสองตัวละครเลย ทั้งเป็นเสือเข้มแล้วก็เป็นเสือเดช และนี่แหละก็น่าจะเป็นเหตุผลที่บิ๊กเอ็มจะมารับบทเสือเดชแทนอ๋อมได้ ก็คือการสลับร่างนั่นเอง แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันในละครอีกทีนะคะ ว่าบทมันจะเป็นแบบที่เราคิดไว้ไหม หรืออาจจะฉีกออกไปมากกว่านี้ ก็มารอลุ้นกัน ส่วนคลิปนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย